มีดปิดตัวชุบนะมีดปิดตัวชุบนะเว้ย
ดูตัว
เห็นไหมเห็นไหมชุบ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 มันชุบอยู่เห็นปะ
เอาเลย
บวกเลยบวกเลยบวกเลย
ไม้เข้าไป
อย่าไปไกลอย่าไปไกลอย่าไปข้างหน้าเกินไป
กลับมากลับมา
เอาแค่ของเราพอ อยู่โซนเราอยู่โซนเราใจเย็นใจเย็น
อย่าวิ่งวนอย่างนัวอย่านัวอย่านัว
ดูเพื่อนหน่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเหลือไม่กี่คนแล้ว ปากปากปากลุม
มามามา
โมชิโมชิ เฮียมูมู
บนกู
ตายตายแล้วตายแล้ว
ปาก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  ดูเห็นไหมของเขาชุบอะของเขานั่งอยู่ที่กล่อง
โทษโทษโทษ
ชูพี่กล่องคนหนึ่งครับ
ใจเย็นมุ
ดูพี่น้อยหน่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสองคนสองคนเองสองคนเองปากปากจับคู่ดิ
เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งวนอย่าวิ่งวนอย่าวิ่งวน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หมูอย่าอยู่นี่
เอาพี่มา
มูมูออกมามูออกมาทันแล้ว
ชูพี่กล่องคนหนึ่งครับ
สวย
อย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่ง เจ๊ออกดิไม้
ปากจับคู่เล่นดิ
ยัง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  สวยสวยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เก็บเก็บเก็บ
พี่จิโกะเก็บเลยครับโอเคครับ
ตัวเต็ม
ครับ
เราเราต้องจับคู่เล่นกันบ้างนะเนี่ย
อยู่วง น่าจะ
น่าจะทะลุน้ำหนักไปเลยพี่ไม่เป็นไรหรอก
โอเคโอเค
ไม่เคยเก็บ
ดีมากครับ
ไม่ค่อยได้
ทุกคนดีมากดีมาก เดี๋ยวมีจังหวะมั่วนิดหน่อย
เหลืออีกโลเดียวพอดี
สิริมงคลได้รับชัยชนะ